เรามีข้าวคลุกกะปินะคะ ไม่ใช่เพียงความพิเศษแค่กุ้งกรอบ
ครับ
แล้วเลือกความเผ็ดได้ระดับพ่นไฟเท่านั้น
อืม
เจ้านี้เป็นเจ้าดังแห่งจังหวัดพิษณุโลก
ครับ
แต่เอาใจลูกค้าที่อยู่กรุงเทพ
ยังไง
ปิดสาขาพิษณุโลกมาเปิดที่นี่
เออเหอะไม่ธรรมดา
เอาแล้วที่พิษโลกอ่ะ
ต้องถาม แต่เอาใจลูกค้าขนาดนี้มีอยู่จริง ขอต้อนรับพี่แอนดี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
จริงใช่ไหมคะที่เราปิดสาขาที่นู่นมาเปิดที่นี่เลยเหตุเพราะ
ใช่ครับผม อิ่มตัวครับ
อ๋อ จากพิษณุโล
ไม่หรอกครับคือเรื่องของเรื่องคือว่าพอเราทำมาถึงจุดหนึ่งเรา
ก อ่ะฮะ
อยากจะดูว่าถ้าเกิดเรามาอยู่ในจังหวัดที่ใหญ่ขึ้นตลาดที่ใหญ่ขึ้น
อืม ครับ
จะเป็นยังไง
จะเป็นยังไง
ซึ่งความพิเศษของข้าวคลุกกะปิ กุ้งกรอบพ่นไฟนี่คือตรงไหนบ้างนะคะพี่
ตัวนี้จะเป็นตัว original จะ
อันนี้
อ่ะ
เป็นกุ้งกรอบ
original
original
ครับผม
จ้ะกุ้งกรอบคือตรงนี้
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นตัวกุ้งกรอบ
เฮ้ย
อ๋อ แค่เสียงตักก็กรอบ
พี่
ก็กรอบแล้ว
แล้ว
ปึ้งแล้วอะไรอีกคะ
แล้วส่วนตัวนี้จะเป็นตัวพ่นไฟครับ
อันนี้เพราะอะไรคะ
ก็คือเปลี่ยนจากกุ้งกรอบปกติเป็นน้ำพริกกุ้งกรอบ
อ๋
อ๋
ครับ
อ
ความเผ็ดอยู่ตรง
ผม
อ
นี้
แล้วอันนี้
อันนี้คือหมูหวานครับ
อ้าวหมูหวานปกติมันจะเป็นชิ้นๆนะพี่
ใช่ก็คือที่ร้านเราจะใช้เป็นหมูบด
โอ้
ทำเป็นหมูหวาน
ค่ะ ทำไมเอ่ย
เหตุผลคือเวลาคลุกมันจะนัว
มาออฟมา
เธอชิมซิกุ้งพ่นไฟนอกจาก
เราต้องมาพ่นไฟกันฮะ
ซึ่งระหว่างที่จะชิมปึ้งเป็นไง เป็นไง
ไหวอยู่
หืมไหวไหว
แล้วเป็นไงความพิเศษจากข้าวคลุกกะปิอื่นไหม
อืม
ตัวเอง
อุ้ยกรอบมากครับกุ้งอ่ะ กุ้งกรอบจริง
อุ้ยไอ้กุ้งกรอบนี่มันทำให้ texture มันไม่เหมือนที่อื่น
ใช่ใช่ครับพอเวลาเคี้ยวมันจะมีความกรอบมี
หรอ
texture ที่ต่างจากปกติ
แล้วมันนัวไปด้วยกันหมด
ใช่
กุ้งกรอบ หอม
อืม
เจอกับน้องหมูหวานที่เล็กๆที่
หมูหวาน
มันจะนัว
จับมือกันกับกุ้งกรอบ
ไปด้วยกันได้ดีมาก
เฮ้ยไม่มีอะไรที่แย่งกันแทงเหงือกเลยอะ คุณพี่
อันนี้ข้อดีนะ
ว่าแล้วว่าทำไมเขาถึงสั่ง200กล่องส่งมากรุงเทพ
เออแต่กินกินไปก็เผ็ดเหมือนกันนะฮะ
เริ่มมาใช่ไหม
ตอนนี้ เริ่มมาแล้วตอนนี้
เริ่มมาแล้ว
แต่มีอีกมีบะหมี่ด้วย
ใช่ครับ
ยังไงอันไหนคะพี่อันนี้เหรอคะ
ตัวนี้ครับผม ตัวนี้จะเป็น แซบแห้งซี่โครงครับ
หืม
ตัวซี่โครงเราจะตุ๋นให้เปื่อย
อันนี้คืออะไรเอ่ย
ครับ
ครับผม
เปื่อยจริง กินง่ายด้วย
เฮ้ย ไม่เคยกินอ่ะ
นี่
อุ้ย
ต้องไปทานที่ร้านครับใช่ <laughs> มันจะมี
หอมหอมอะไร หอมอะไรเอ่ยแล้วยังมีบะหมี่อันนี้ด้วย
อันนี้จะเป็นต้มยำครับต้มยำโบราณอันนี้จะเป็นเขียวหวานสเต็กไก่ครับผม
แล้วมีเยอะเลย
โอ้ยนี่อีกแล้ว
มีพะแนงม
อันนี้ไก่อบน้ำจิ้มแจ่ว
ี
โอ้
ครับผม
นาอะไรข้าว
โห
นี่ข้าวหน้าไก่ครับ
หน้าไก่เยอะแล้วก็มีของกินเล่นด้วย
ใช่จะมีเป็นเกี๊ยวทอดหมูเด้งที่ร้านจะไม่ได้เป็นวิญญาณหมูครับจะ
เกี๊ยว ครับ
เลิศ
เป็นคำครับแล้วก็จะ
อ่า
กับ
เป็นปอเปี๊ยะทอดครับผม
ปอเปี๊ยะ อ่า
แล้วก็ของหวาน
ของหวานจะเป็นลูกตาลลอยแก้วในน้ำมะพร้าวอ่อนตัวลูกตาลเนี้ยเราสั่งจากทางสุราษฎร์
โอ
แล้วก็ตัวมะพร้าวอ่อนเนี่ยใช้ของบ้านแพ้วมันจะมีความนุ่มและมันไม่แข็ง
้ คราวนี้ร้านอยู่ที่ไหนคะพี่ชื่อร้านอะไรจ๊ะ
อยู่บางบอน3ครับชื่อร้านครัวเจ๊โสครับผม
นะคะไปกันได้นะเปิดทุกวันเนอะพี่เนาะ
นี่
เปิดทุกวัน8โมงถึง4โมงเย็นหยุดทุกวันอังคารครับผม